พระสิ้นเดือนหกนะ เราก็ได้มาตักบาตรทำบุญนี่แหละ มันเป็น รูปธรรมภายนอกเรียกว่าทาน ทานมันเป็นรูปภายนอกที่คนสามารถมองเห็นจับต้องได้ แต่ศีลกับสมาธิภาวนาเนี่ย มันเป็นเรื่องของภายใน มันเป็นสมบัติภายในมันไม่มีใครรู้หรอกเรานั่งอยู่นี่เหมือนกันทุกคนในเต็มสนามรับศีลห้าด้วยกันแต่ก็ อานิสงส์แห่งศีลมันไม่เท่ากัน เพราะว่าอยู่ที่กายวาจาใจของคนคนนั้นที่จะปฏิบัติได้ เหมือนภาวนาเหมือนกันนะ โยมบอกสวดมนต์ทุกวัน ไหว้พระสวดมนต์เก่งแต่เวลาเอาจริงๆภาวนาจิตไม่มีที่ยึดมั่นมันก็ ไม่ได้ แต่นั่น สิ่งที่ ปัจจุบันนี้เราได้ทำทานมันเป็นเรื่องของทานกุศลกรรมบทสิ เนี่ยทานามัยศีลมัย นี่ก็เป็นการสะสม นะแม้กระทั่งแผ่บุญก็เป็นบุญก็ได้เป็น กุศล อนุโมทนาบุญเวลา เขาทำความดีมาทำบุญมาอนุโมทนาสาธุเข้าบุญมาฝากสาธุเด้อเป็นปตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยอนุโมทนา เนี่ยคิดชอบคิดถูกทิฏฐุกรรมก็เรียกว่าคิดดำรงครองธรรมคิดในสิ่งที่ดีถูกต้องก็เป็นกุศลก็เป็นบุญ เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบ โยมปฏิบัติธรรมอยู่วัดเคยได้ยินไหม บุญกิริยาวัตถุสิบนี่บุญเกิดด้วยกิริยาการกระทำ10 ประการพระพุทธเจ้าตรัสไว้ เหมือนกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบท10นั่นแหละ นะ เราก็ประพฤติปฏิบัติไป เอาทางนอกเขาก่อน เพราะว่าเรานี่ยังยึดติดอยู่ในโลกยังมีหน้าที่มีครอบครัวยังมีห่วงมีใยยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลง ก็เอาทานเป็นเสบียง มันต้องมีเมตตาในจิตใจมันถึงจะให้ทานได้ กรุณาคิดช่วยเหลือมุทิตาคอยยินดีอุเบกขา วางเฉย นะ ใครจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เขากรรมใครกรรมมัน คิดเท่านั้น นะ จะให้คนทำดีและให้คนทุกคนเขาว่าดีมันพูดยากมันทำไม่ได้หรอก เหมือนเป็นครูมาเนี่ยจะสอนนักเรียนให้ฉลาดเหมือนกันทุกคนคิดเหมือนกันทุกคนมันก็สอนยาก มันก็อยู่ที่ จิตใจของบุคคลคนคนนั้นมันต่างคนต่างจิตใจมันต่างคนต่างบุญ จะให้มันคือกันหมดคือกันทุกคนมันน้อย ดังนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์ทำนายไปพระเจ้าปเสนทิโกศลความฝันผู้บินนิมิตความฝันที่หกข้อของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระพุทธเจ้าก็ทำนาย พอทำนายเห็นไหมล่ะหลวงพ่อหลวงปู่ เนี่ยหลวงปู่ฤาษีลิงดำก็ทำนายว่ามันจะเป็นอย่างไร มาท่านก็ทำนายต่อกันมาว่าบ้านเมืองของเราเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างไร มันก็เกิดขึ้นจาก พูดง่ายๆก็เกิดขึ้นจากจิตใจของมนุษย์ นะเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองมาด้วยการปฏิบัติ นี่ตอนนี้ 2568 มันก็จะย้อนรอยถอยลงถอยลงถอยลงคราวนี้ผู้ที่อยู่ถึงสมัยพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธศาสนาครบ 5,000 ปีเนี่ย ผู้นั้นก็จะเป็นโสดาบันหมดเลย เป็นพระโสดาบันหมด คือผู้ที่รอดจากเพศภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงก็จะคือผู้มีศีลมีธรรม นะ โยมจะเคยได้ยินคนแก่เล่ากันน้องแก้วจะเล่าว่าพระเหลืองน้อยห้อยหูนะ ต่อไปพระสงฆ์ก็จะเป็นเหลือแต่พระเหลืองน้อยห้อยหู นะ แต่ว่าคนทั้งหลายก็มีศีลมีธรรม นั่นแหละ คือศาสนาของเราไม่ได้เสื่อมไปหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงอยู่ แต่อยู่ที่คนจะประพฤติปฏิบัติได้มากน้อยเพียงใด เท่านั้น นะ ทำอย่างไรให้เราเกิดปัญญาติดตามตัวตนเราไปเรียกว่าอริยทรัพย์ภายใน เราจะมีศรัทธาอย่างไรต่อ การ ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยกับคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ นั่นแหละสรณะที่พึ่งที่ระลึกอันเกษมสูงสุดแล้ว นะ ก็อยู่ที่เราจะประพฤติปฏิบัติได้มากหรือได้น้อยแต่ละบุคคลก็ต่างกัน นะตามวาระตามสถานที่ แต่นั้นก็คือสิ่งที่เราทั้งหลาย ได้มาทำทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี มันก็เป็นเห็นเป็นภายนอกเรียกว่ารูปธรรม